เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทุกคนหน้าฉัน โฟกัสโฟกัสช่วยผมด้วย เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เกมผีหรือเปล่าน้องไว้เท่าไหร่นะ
นั่นแหละต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นั่นแหละนั่นแหละไปเลยอือหืออือหือ
เฮ้ย เป็นไงล่ะ เฮ้ยทุกคนเล่นเกมทีไรนะหิวทุกทีเลยเนี่ย สงสัยต้องไปบ้านนู้นนะทุกคนเพราะของกินอยู่บ้านนู้นเต็มเลย เฮ้ยอันเราว่านะเราชวนโฟกัสไปด้วยดีกว่า โฟกัสไปหาอะไรกินบ้านนู้นเปล่า
ไปหาอะไรกินบ้านนู้นเหรอ งั้น พี่ฟิล์มไปก่อนเลยก็ได้โฟกัสยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อ่ะงั้นเดี๋ยวโฟกัสตามไปแล้วกันนะโฟกัสขอเล่นเกมก่อน
โหอะไรเนี่ยไม่ไปแน่นะโฟกัสถ้าเกิดไปกินอะไรกันอย่ามาแย่งฟิล์มนาบอกไว้ก่อนเลย นี่ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเวลาผมกินอะไรเนี่ยโฟกัสเนี่ยก็ชอบแย่งกินถ้าเกิดคราวนี้นะโฟกัสไม่ขอผมกินนะผมบอกเลยนะผมไม่ให้น้องแน่นอน นี่เปล่า ไม่ได้ยินโอเคหาอะไรกินดีกว่าหิว ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเนี่ย เฮ้ย ไม่มีของกินเหลือในตู้เย็นเลยโอ้ยแต่ตอนนี้เราหิวโอ้ รู้สึก ท้องไส้มันบิดโอ้ หิว ทำไงดีทุกคนถ้าเราไม่กินภายใน1 นาทีเราจะตุยอุ้ยพี่ก็เวอร์ไป กินอะไรดีเนี่ย เฮ้ยนั่นไง โอ้ยสับปะรดเหรอเนี่ยอย่างน้อยก็มีผลไม้ให้เรากินน้ำลายไหลทันทีแล้วดี ว่าแต่ มันจะ ปอกยังไงเลยเนี่ย ไม่ได้เราปอกไม่เป็นด้วยทุกคน แต่ความจริงนะเมื่อ2 ปีก่อนเราไปฮาวายมาเราเนี่ยทำการฝึกปอกสับปะรดมาแล้วถ้าไม่ต่ำกว่า20 ปีไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันหล่น งั้นเราลองปอกดูแล้วกันนะทุกคน มีดอยู่ไหนเนี่ยนี่
โอ้ยเล่นเกมจบสักทีเมื่อยไปทั้งตัวแล้วเนี่ย จะว่าไป เราก็รู้สึกเริ่มหิวแล้ววะเนี่ยเฮ้ย จำได้แล้วพี่ฟิล์มบอกว่าพี่ฟิล์มอะจะไปหาอะไรกินในห้องครัวนี่ งั้นเราไปหาพี่ฟิล์มดีกว่า
มาครับทุกท่านตอนนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำอาหารของนายฟิล์มนะครับแล้วเราต้องขอเตือนก่อนนะครับว่ามีอันตรายนะครับน้องๆไม่ควรจะหยิบไปใช้กันควรจะมีผู้ปกครองคอยดูนะครับเดี๋ยวเริ่มจากการ ครึ่งเลยก็ไม่น่าใช่นะครับเราต้องตัดนี่ก่อน โอ้โหทุกคน ตาเยอะมากเลยเนี่ยมันไหลจะได้กินเนี่ยทุกคน หลังจากปอกมา80ลูกปอกนี้ลูกนี้ดีสุดแล้วมาเราจะมาหั่นชิ้นให้มันเป็นแบบว่าพอดีคำกันดีกว่านะครับ
แหมพี่ฟิล์ม
เฮ้ยอะไร
ทำอะไรอ่ะ
หั่นสับปะรดไง
อุ้ยสับปะรดเหรอนี่โฟกัสอะกำลังอยากกินสับปะรดอยู่พอดีเลยอะ
อยากกินจริงเหรอ
จริงดิพี่ฟิล์มโฟกัสขอกินบ้างได้ไหมอะ
ไม่ได้หรอกโฟกัสก็ฟิล์มชวนไปแล้วอ่ะกัสไม่มาเองอ่ะนี่กว่าฟิล์มจะปอกได้นี่หูน้ำหูน้ำตาแทบกระเด็นเลยนะ
ชิ้นเดียว
ไม่เอา เห็นไหมบอกแล้วเพื่อนโฟกัสต้องขอไม่เอาอ่ะครึ่งชิ้นก็ไม่ได้ไม่เราโฟกัส
ครึ่งชิ้น อุ้ยโฟกัสอยากกินนะ
ไม่ได้หรอกโฟกัสรู้ไหมกบฟิล์มจะปอกได้นะ ฟิล์มใช้ความพยายามมากเลยนะเพราะว่าสับปะรดตามเยอะมากเลยนะ ส่วนที่ฟิล์มปอกอันเนี้ยฟิล์มจะกินจนตาสับปะรดมันขึ้นเต็มตัวฟิล์มไปเลย
อุ้ยชิ้นเดียวก็ไม่ให้หรอพี่ฟิล์มนี่นะเป็นพี่ขี้งกสุดๆไปเลย
ก็ฟิล์มชวนมันก็เป็นแล้วแกไม่มากับฟิล์มเองอะ
โอ้ยห่วงอ่ะ
ไปกินดูทีวีเอ้ยไปกินสับปะรดแล้วดูทีวี
โหอะไรของพี่ฟิล์มเนี่ยขี้ห่วงจริงๆเลยเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้พี่ฟิล์มพูดว่าอะไรนะ พี่ฟิล์มจะกินสับปะรด ให้ตาสับปะรดขึ้นเต็มตัว โอ้โห คิดออกแล้วนี่ใช่ไหมล่ะตาสับปะรดเราคิดแผนดีๆออกแล้ว <laughs> เบาๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ฟิล์มรู้ โดนแน่ไม่แบกเราดีนักใช่ไหม
นี่โอเค เวลาเรากินเนี่ยนะเราต้องหาอะไรดูไปด้วยอย่างเช่นช่อง โฟกัสแอนด์ แฟมิลี่แก๊งไงล่ะเฮ้ย ขายช่องเอ้าเราก็ดูอยู่นี่นะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยโฆษณาเข้าเวลาโฆษณาเข้าห้ามเลื่อนนะเข้าใจไหมต้องดูให้จบนะใครดูจบคอมเมนต์ด้วย สับปะรดอร่อยจริงๆเลยทุกคน อร่อย <laughs>
โอ้โห ดูสิพี่ฟิล์มกำลังกินสับปะรดอย่างอร่อยอร่อย พี่ฟิล์มระวังตัวไว้เถอะ
อิ่มมากเลยทุกคน กินสับปะรดไปเยอะมากเลยเนี่ย พออิ่มแล้วทำไม อิ่มแล้วก็เริ่มง่วงซะแล้วเนี่ยทุกคน นอนดีกว่า โอ้ยพังหมดแล้ว เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้ยไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ละครทุกคน โอ้ยหลับไปนานแค่ไหนเนี่ย เฮ้ยสับปะรดยังอยู่ ว่าเราหลับไปแล้วก็แอบกินเฮ้ยเราก็แอบกินนะโดนดีแน่ <laughs> ไป ทำไมแขนเราถึงมีลูกกระตายเยอะแบบนี้ เฮ้ย นี่มันลูกกระตายแล้วนี่ แล้วถ้าเกิดเราตัดตา เราจะเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นเลย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทุกคนทำไมลูกกระตาเต็มแขนเราเลยเฮ้ยแล้วอย่างนี้เราต้องไปหาหมอไหมแล้วหมอจะช่วยเราหรือเปล่าหรือว่าเราต้องไปหาหมอผีเฮ้ยทำไงดีเฮ้ยหน้าฉัน
ว้ายพี่ฟิล์ม
โฟกัสโฟกัสช่วยพิมด้วย
อะไรเนี่ยพี่ใจเย็นตั้งสตินั่งนิ่งก่อนนั่งนิ่งก่อนนั่งนิ่งนั่งนิ่งก่อนไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจนั่งนิ่งนั่งนิ่งพี่ฟิล์มเดี๋ยวนะทำไม
พิม โอ๊ย
ลูกตามันเต็มตัวพี่ฟิล์มหมดเลยอะดูสิมีทั้งหน้า มีทั้งแขนอะ
มีทั้งขา ขาไม่มี
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า
อะไร
ที่พี่ฟิล์มกินสับปะรดอะ
เฮ้ย สับปะรดเหรอ อ๋อ จริงด้วยตอนฟิล์มจำไม่ได้ว่าตอนนั้นน่ะฟิล์มบ่นหิวใช่ไหมแล้วฟิล์มก็เดินมาที่ห้องครัวฟิล์มก็เจอสับปะรดเอ้าหลับแล้วเหรอก็ช่วยฟิล์มด้วยนะ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้จะทำไงดีอะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ ฟิล์มต้อง ถูกนักวิทยาศาสตร์จับตัวไปทดลองแน่เลยโฟกัส
เฮ้ยฟิล์มเฮ้ย เฮ้ยฟิล์ม
ไม่นะ
เฮ้ยไม่แน่
โอ้ยตาเขียว
หมอก็อาจ
โรคตาเขียว โรคตาแดง
ว้าย พี่ฟิล์มไม่แน่หมอก็อาจจะเอาอะไรมาคว้าลูกกระตาออกไปก็ได้นะ
มันต้องเจ็บมากแน่เลยเพราะฟิล์มมีตั้ง เฮ้ย มันมีตั้งหลายลูกตาเฮ้ย หรือว่าฟิล์ม จะเป็นเทพเจ้าองค์เทพสามตาเรามาโดนใจองค์เทพสามตาเรามาโดนใจ
อันนี้ไม่ได้ใช่สามตานะกี่ตาเนี่ย
ใครรู้ว่าผมมีกี่ตาคอมเมนต์มาด้วยนะครับทุกคนนับเลยนับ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  เฮ้ย
พี่ฟิล์มโฟกัสว่านะ พี่ฟิล์มอะไปหาหมอดีกว่านะ
ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะอาจจะขึ้นหัวก็ได้นะพี่ฟิล์ม
มาหาหมอก่อน ขึ้นหัวเดี๋ยวก่อน แล้วมันอาจจะลามมาถึงหัวใจ ไม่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 นะ
แก่แล้วเนี่ยนะใช้ได้จริงๆเลยเรานี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยหลอกพี่ฟิล์มได้สำเร็จด้วยจริงๆนะลูกกระตานั้นนะไม่ใช่ลูกกระตาจริงๆหรอกจริงๆแล้วมันคือลูกกระตาปลอมเราอะแค่เอาเทปใช่ไหมมาแปะให้เต็มตัวแต่พี่ฟิล์มอะนอนหลับอยู่ไงล่ะ โหได้แกล้งพี่แล้ววันเนี้ยสบายใจมากเลยอะ <coughs> อุ๊ย สับปะรดใครเนี่ยยังเหลืออยู่เลยกินหน่อยดีกัน
เฮ้ยโฟกัสอย่ากินนะเดี๋ยวโฟกัสจะมีเหมือนพี่ฟิล์มหรอก
จริงเหรอ
ทุกคน
ไปหาหมอ
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คำเตือนเลยนะอย่ากินสับปะรดมากนะครับเพราะว่า ลูกกระตายจะขึ้น พูดได้ไงอ่ะกินไปเถอะทุกคนมีประโยชน์แต่ไม่ต้องไปหาหมอก่อน หมอโอ้ยออกประตู2 รอบแล้วเนี่ย
สับปะรดเย็นชื่นใจจริงเลยไม่มีใครมาแย่งเรากินด้วย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน